สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีตอนเช้า นี้ควานเขียวก็ได้มาตัดอ้อยนะครับ ตัดอ้อย รอบนี้ก็รอบที่สามแล้วนะครับ รอบที่สาม ก็เป็นอ้อยของผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญครับที่ได้ช่วย ซื้อไว้ตั้งแต่ น่าจะเดือนกุมภาครับ น่าจะเป็นเดือนกุมภาครับ ก็พอดีสวนนี้เขาไม่เร่งครับ พื้นที่นี้เขาไม่เร่ง ก็ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปครับ นี่ครับ ก็ชวนน้องๆ อันนี้ช้างมาประมาณกี่เชือก สี่เชือกครับ ห้าเชือก ก็ชวนคุณตาอีกสองเชือกมาที่อยู่ใกล้ๆโมเมครับ ที่อยู่ใกล้ๆโมเมด้วย ที่อยู่เป็นเพื่อนโมเม มีคุณตาอีกสองเชือกครับ คุณตาพลายบุญจันทร์กับซีดอทองคูณครับ แล้วก็จะให้ชุมพลกับบุญทุ่มมาด้วยครับ นี่พอดีไม่มีอาหาร ควานเขียวก็เลยแบ่งปัน แบ่งปันให้ แบ่งปัน ต้องขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับ ก็พี่แยมนะครับ พี่แยมคนสวย ตั้งแต่ น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะปลายเดือน ปลายเดือน ปลายเดือนธันวา เอ้ย ปลายเดือนกุมภาครับ นี่เดือนอะไรครับ นี่เดือนเมษาแล้วครับ น่าจะปลายเดือน อืม ซื้อไว้ตั้งแต่นู่นนะครับ พี่แยม ปลายเดือนกุมภาหรือต้นเดือนมีนานี่ครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับ วันแรกควานเขียวก็ได้ชวนน้องบิ๊กมาเอาอยู่ครับ มาตัดน้องบิ๊กซากุระ อืม วันแรกครับ วันแรก วันที่สองชวนมาก็ไม่มาอีก <laughs> น่าจะไม่พร้อมหรือยังไงก็ไม่ทราบ เพราะว่าอ้อยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อ้อยนะครับ อ้อยกระแดง แต่ก็ดีกว่าไม่มีกินครับ ดีกว่าไม่มีครับ บางคนบางท่านไม่มีนะครับ บางคนบางท่านไม่มีครับ ควานเขียวก็เลย อืม ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญครับ สำหรับอ้อยสวนนี้นะครับ ก็ช่วยโมเมได้หลายวันอยู่ครับ ควานเขียวก็มาตัดครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะครับ ช่วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือช้างอีกอยู่ใกล้ๆควานเขียวครับ นี่ครับ อืม อ้อยสองพันสองร้อยคะแนนครับ <laughs> ตอน <laughs> ไม่สวยไม่ ก็ถือว่าถูกที่ถูกเวลาครับ ช่วงที่ไม่มีจะกิน ก็ถือว่า ครับ ถือว่าดีมากๆครับ เป็นความโชคดีไป นี่ นะครับ ทั้งหมดไร่กว่าๆเกือบสองไร่ครับเกือบสองไร่ สองพันสองร้อยคะแนน ขอบคุณมากๆนะครับ ควานเขียวมีแต่คำขอบคุณนะครับพี่แยมนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ นี่ครับ ก็น่าจะตัดได้อีกอยู่ประมาณ สามรอบไปสองรอบ ครับ อ้อยอ้อย อืม ชวนน้องๆมาตัด สวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้า อากาศบริสุทธิ์มากเลยครับ เอฟ ซี ใครที่ว่างนะครับมาอยากออกกำลังกายนะครับ เอฟ ซี มาช่วยตัดอ้อยควานเขียวได้นะครับ <laughs> ช่วยตัดอ้อยได้นะครับออกกำลังกายไปในตัวครับ อู้ รอยหนูโห อืม รอยหนูเจาะ นี่ครับ ชวนน้องๆน้องควาน ฮะตูซับบ่ เมน นากาปลุกบ่วะ โทรศัพท์นะครับ ไปน้อง ครับผม อะไรนะครับ แตงกวา อยู่เมืองใดเนาะแตงกวานี่ <laughs> พังแตงกวาอยู่เมืองใดเนาะผมก็จำไม่ได้คือกันว่าแตงกวาเนาะ แตงกวาครอบครัวต่อเต่าบ่ฮะ ก็ว่าครอบครัวแตงเต่าบ่ มันจะมีแตงกวา มันจะมีแตงกวาครอบครัวต่อเต่าครับ ครอบครัวต่อเต่าอยู่ อืม เดี๋ยว โอ้ถ้าลองถามท่านดูว่า ไอเป็นครอบครัวต่อเต่าไหมครั้งนี้ ครับครับแล้วผมก็จะบอกไปให้ถูก โอเคครับขอบคุณครับ อ๋อต้องขอโทษขออภัยครับมีผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใหญ่ใจบุญ สั่งผลไม้ให้ ทางแตงกวาพอดีคนที่สั่งเอ้ย ไปส่งแตงกวาเข้าไปไม่ถูกครับ แตงกวาเอ้ย ชื่อช้างแตงกวา <laughs> แตงต่อ ขอบคุณครับ โอเคครับขอบคุณนะครับนี่ครับก็อ้อย อืม โอ้ บรรยากาศตอนเช้าครับ เอฟ ซี อ้อยแข็งมากครับ เป็นอ้อยไม่รู้กี่ตอครับนี่ แข็ง แข็งแข็งครับอ้อย ก็ดีกว่าไม่มีครับ ดีกว่าไม่มี ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญมากๆครับ อืม สวัสดีนะครับสวัสดีตอนเช้านะครับสวัสดีและสวัสดีอีกนะครับอุ้ย หมดกัด <laughs> สวัสดีนะครับ วันนี้มา พามาชมสวนอ้อยครับ <laughs> สมชะไอ ดูช้างดูอะไรเบื่อแล้วก็มาชมสวนอ้อยครับวันนี้ มาช่วยตัดอ้อยครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับตัดอ้อยตัดอ้อย กับน้องๆควานครับมากัน สี่คนห้าคนควานเขียวเลยครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับที่ท่านได้ช่วย นี่ครับอาหารช้าง ให้น้องโมเมแล้วก็ควานเขียวก็แบ่งปันให้กับ เพื่อนๆช้างที่อยู่ใกล้ควานเขียวครับก็มีคุณตาอีกสองเชือกครับที่อยู่ใกล้โมเม พอดี ควานพี่ควานถามว่าได้อ้อยมาจากไหนหรือยังไงก็ควานเขียวก็แบ่งปัน เชื่อมต่อ บุญที่ท่านเจตนาให้ควานเขียวก็เจตนาให้ช้างควานเขียวก็แบ่งปันต่อ อืมถือว่าไม่มากก็มีความหมายกับ กับสถานการณ์ตอนนี้ครับแบบ อืมบางท่านก็ เอ่อมีหลายเชือกครับที่ขอควานเขียวมีหลายเชือกเครื่องมากครับเพราะว่าแต่ทางนี้ทางนั้นเราต้องดูสถานการณ์เนื้อ พื้นที่อ้อยว่ามีจำนวนมากน้อยขนาดไหนบ้างอีกครับ ตอนนี้ก็อ้อยจะมีไม่มากครับควานเขียวก็เลย ไว้แบ่งปันให้กับใกล้ๆอย่างนี้ครับถ้าเราเปิดใจแบบหมด ไม่พอกันครับดีก็มีแย่งกันแบบจะดูแบบน่าเกลียดครับ <laughs> เพราะว่าอ้อยแค่ไร่กว่าๆครับไร่กว่าๆไม่มากครับแล้วก็อ้อยไม่ค่อยสวยด้วยครับควานเขียวก็เลย ไว้ให้โมเมแล้วก็ เชื่อมต่อใกล้ๆครับบ้านใกล้เรือนเคียง มีคุณตาอยู่เป็นเพื่อนชวนพังทองใบอยู่ครับพังทองใบก็ไม่ว่างครับ ทองใบครับอีกเชือก ขอบคุณมากๆครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะครับท่านก็สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจส่วนนี้เท่าที่จำได้ ช่วยครั้งที่สองแล้วครับคุณพี่แยมครับส่วนแรกที่ควานเขียวไปตัด ตอนที่เริ่มต้นเลยครับตอนนั้น เก้าพัน คะแนน เก้าพัน คะแนนก็ช่วยได้หลายเชือกอยู่ครับตอนที่ แรกๆครับตอนแรกๆที่ควานเขียวชวนพี่น้องชาวช้างไปตัดกัน ก็ช่วยหลายๆเชือกครับส่วนนั้นครับสี่ไร่ เก้าพัน คะแนนแต่อันนี้ แค่ประมาณไร่กว่าหรือเกือบสองไร่ครับ สองพันสองร้อย คะแนนครับก็ขอบคุณมากๆครับผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจนะครับ ช่วยไว้ถูกที่ถูกเวลา <laughs> พี่แยม ขอบคุณนะครับถ้าท่านได้ฟังคลิปนี้แล้วก็ขอบคุณมากๆครับพี่แยมนะครับกราบขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับพี่แยมคนสวยนะครับ ท่านก็ใจบุญอีกท่านหนึ่งครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ช่วยเหลือ พี่น้องชาวช้างหลายๆเชือกครับ หลายๆเชือกก็ว่าได้เลยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อืม อืม สาธุสาธุ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณมากๆครับที่กดไลค์ให้นะครับ หมดกัดควันเขียว โอ้ อืมอืม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ อืม โอเคครับควานเขียวก็สุดท้ายนี้ก็จะขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณและขอบคุณอีกครับ ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญครับ ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพครับขอบคุณมากมากนะครับขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองการงานและก็หน้าที่ ขอบคุณนะครับสาธุสาธุสาธุสวัสดีครับ